สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เช้าของมื้อเลขออกพี่น้องนะครับ บางท่านอาจจะมีแนวทางดีๆ เด็ดๆ แล้วนะครับ บางท่านอาจจะยังทันได้มีนะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับผม ตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ หรือว่าเป็นสายด่วนเลยก็ว่าได้ คุณแม่ FC นะครับ กับคุณพี่ร้านส้มตำนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์นะครับผม บ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขแนวทางเลยนะครับผม ของคุณแม่ FC นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องนะครับ บนเพิ่นให้มาวิ่งรูด 0 กับ 1 นะครับ เด่นที่ 0 นะครับผม ดอลลาร์ลืมขีดให้ เด่นที่ 0 นะครับผม แล้วก็จับคู่ให้สี่คู่เท่านั้นพี่น้อง สี่คู่เน้นๆ นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เน้นบนอย่างเดียว แล้วก็เน้นแบบสุดๆ ให้สองคู่คือ 08 กับ 68 นะครับ คันผู้ใดบ่มัก 08 หรือ 68 ก็ 04 กับ 78 ได้นะครับ อันนี้เป็นชุดบน แล้วก็ชุดสามตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวกันพี่น้อง 168 นี่ คุณแม่เพิ่นว่าเป็นตัวกัน แต่ตัวเด่นนะครับ ผู้ใดอยากจับหลักร้อยใส่ก็คือจับใส่กลุ่มนี้นะครับ 704 นะครับ 804 004 นะครับ 708 นะครับ 808 008 นะครับผม อันนี้ก็คือคันผู้ใดอยากจับสามตัวใส่นะครับ หลักร้อยนะครับ คุณแม่ FC บอกว่ามาแน่นอนในนี่ แต่เด่นที่ 0 นะครับ คุณแม่เพิ่นจะเด่นให้ที่ 0 ส่วนตัวนี้นะครับ 168 เป็นตัวกันซื่อๆ นะครับผมพี่น้อง นะครับผม 004 008 068 078 อันนี้คือเป็นชุดเด่นชุดสามตัวนะครับผม ตามที่คุณแม่เพิ่นได้อธิบายให้ฟังในแชทนะพี่น้องนะครับผม เพิ่นก็ได้ส่งแนวทางตัวเลขมาให้ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นข้างๆ หน้าจอให้เบิ่งนำนะครับ อันนี้เป็นของคุณแม่ FC นะครับผม เดี๋ยวขึ้นข้างหน้าจอให้เบิ่งพร้อมเลยนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางที่คุณแม่เพิ่นได้ส่งมาให้กับดอลลาร์นะครับผม นี่แหละครับ ขึ้นข้างหน้าจอให้เบิ่งพร้อมเลย อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับผม เน้นบนไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งชุดล่างนะครับ ต่อไปมาเบิ่งชุดล่างนะพี่น้องเนาะ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ ของคุณแม่ FC นะครับผม เพิ่นให้มาวิ่งรูด 4 กับ 0 ตั้งแต่ต่องวดแล้วพี่น้องนะครับ ที่คุณแม่ FC ได้ให้มา วิ่งรูด 4 รอง 0 นะครับ เด่นที่ 4 เน้นหลัก 10 เน้นหลักให้พร้อมนะครับผม เน้นหลัก 10 แล้วจับคู่ให้มีทั้งหมดนะครับหกคู่ ชุด 40 42 45 47 48 49 อันนี้คือเป็นตัวเด่นตัวเน้นนะครับ คันผู้ใดบ่มัก 4 นะครับผมก็เอา 0 มาจับใส่นะครับผม 00 02 05 07 08 09 จังซี่ก็ได้พี่น้องนะครับผม อันนี้ล่างอย่างเดียว คุณแม่ FC นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เทิงบนเทิงล่างนะครับ ของคุณแม่ FC นี่ครับผม กระดาษบ่ต่อกันตัวนี้ ผู้ใดรอยฉีกกันเนาะ <laughs> นะครับผม เทิงบนเทิงล่างพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ของคุณแม่ FC มื้อนี้นะครับ ดอลลาร์เอาของคุณแม่ FC นะครับ แล้วก็ของคุณพี่ร้านส้มตำมาให้เบิ่งนำนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งของคุณพี่ร้านส้มตำต่อเลยนะครับ อันนี้ของคุณแม่ FC แคปหน้าจอเลยนะครับผม สายแล้วตอนนี้ครับ นี่ครับ ต่อไปนะครับ เป็นตัวเลขของแม่ค้าร้านส้มตำ ตำหลายทะเลสด ดอลลาร์เพิ่งได้รับแชทของคุณพี่เพิ่นนะครับผม ก็เลยเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันกับของคุณแม่ FC ไปเลยนะครับผม ตัวเลขอาจจะมีคล้ายกันนะครับ อยู่ในนี้นะครับพี่น้อง สังเกตดีๆนะครับ ของคุณแม่ FC ก็สิมี 6 มี 7 มี 8 นะครับ แล้วก็สิมี 4 นำของคุณแม่ FC เพิ่นจับคู่ให้มี 5 อยู่นะครับผม ดอลลาร์เห็นว่าตัวเลขมันคล้ายๆกันเลยเอามาลงให้เบิ่งในคลิปเดียว ตอนแรกว่าสิแยกคลิปนะครับ ย้านสับสน แต่ว่ามันก็สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งกันเต็มๆ จ๋าๆเลย แม่ค้าส้มตำตำหลายทะเลสดครับ งวดนี้ตัวเลขเพิ่นมีแค่ 5 ตัวพี่น้องนะครับ มีโอกาสมาถึง 3 ตัวนะครับ ตามสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะครับ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใดนะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้เป็นตัวเด่นคือ 5 นะครับ จับคู่ให้ 54 55 56 57 58 ห้าคู่ห้าชุดเท่านั้นพี่น้องนะครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางเลยนะครับ มักชอบจังไหนก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้นะครับเป็นของแม่ค้าส้มตำตำหลายทะเลสดนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนำกันถึง 3 ชุดเลยนะครับผม เรื่องของคุณแม่ FC นะครับ เพราะมันเป็นคลิปเดียวกันนะพี่น้องนะ นะครับ อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาจอขึ้นนี้ก่อน แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม พิจารณาเป็นแนวทางพี่น้องนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ มักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันคู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เป็นเศรษฐีกันทุกคนครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ